สวัสดีค่ะ สวัสดีลูกค้าทุกท่านที่เข้ามาชมคลิปนี้นะคะ ค่ะ วันนี้นะคะร้านรถไถรถเกี่ยวมือสองจังหวัดสุรินทร์นะคะ จะมาอัปเดตรถแทรกเตอร์ค่ะ รุ่น แอล สี่ศูนย์หนึ่งแปด ตัว เอส พี คันนี้นะคะ ลูกค้า สวยสดงดงามนะคะ คันนี้รถจดทะเบียนปีการใช้งานปีพศ สองพันห้าร้อยหกสิบหก นะคะ เลขไมล์อยู่ที่ หนึ่งร้อยเก้าสิบหก ชั่วโมง สภาพของรถนะคะ เก้าสิบห้าเปอร์เซ็นต์ ได้เลยค่ะ ลูกค้าค่ะ สวยสดงดงาม สีเดิมทุกจุดนะคะ เดิมจากโรงงานมาทุกชิ้นส่วนเลยค่ะ สภาพนะคะ สวยพร้อมใช้งาน สินค้าตรงปกแน่นอนค่ะ ราคาคันนี้นะคะอยู่ที่ สี่แสนเจ็ดหมื่น บาทค่ะ สี่แสนเจ็ดหมื่น นะคะ จะได้ใบมีดด้านหน้าและผานพรวนเอาไปใช้งานได้เลย รถนะคะรองรับน้ำมัน บี ยี่สิบ ค่ะ เลขไมล์แท้ ร้อยเปอร์เซ็นต์ นะคะ สนใจนะคะ เข้ามาดูมาชมก่อนได้ค่ะ ร้านตั้งอยู่ตำบลกระเทียม อำเภอสังขะ จังหวัดสุรินทร์นะคะ เนื้อยาง เนื้อยางทั้งสี่เส้นนะคะ เดิมมาจากรถเลย เอาไปใช้งานได้อีกหลายปีค่ะ สีสันสวยงามนะคะ กระทะค่ะ ไม่มีรอยแตกหักดามใดๆทั้งสิ้นนะคะ สีเดิมคู่ตัวมาเลย สีเครื่องนะคะ สีห้องเครื่องเดิมเลยค่ะ เดี๋ยวจะซูมให้ดูใกล้ๆนะคะ จุดมาร์กเดิมทุกจุดเลยค่ะ ท่านใดได้ไปนะคะ คุ้มแน่นอนกับราคา สี่แสนเจ็ดหมื่น บาทนะคะ พร้อมจัดส่งฟรี สี่ร้อย กิโลเมตรแรกเลย มีเล่มเอกสารพร้อมชุดโอนครบนะคะ คันนี้นะคะ ลูกค้าคุ้มแน่นอน ลูกค้านะคะ สามารถจองออนไลน์ได้นะคะ คุ้มค่ะ สินค้าตรงปกนะคะ เป็นรถเกรด A ร้านโหเฮงแทรกเตอร์สุรินทร์นะคะ ตั้งอยู่ตำบลกระเทียม อำเภอสังขะ จังหวัดสุรินทร์นะคะ เรียนเชิญเข้ามาดูได้ค่ะ ซีลนะคะ ทั้งสี่ล้อนะคะ ยังไม่เคยผ่านการเปลี่ยนซีลมา ยังเดิมๆนะคะ จุด mark เดิม พี ที โอ นะคะ ใช้งานน้อยมากเลย สนใจคันนี้นะคะ โทรสอบถามเซลล์มาได้ ศูนย์ เก้า แปด หนึ่ง ศูนย์ สี่ เจ็ด ศูนย์ สอง หก ค่ะ